สวัสดีครับ ลุงเต๋าวินเทจขอบคุณ เอฟ ซี สำหรับ วันที่ ยี่สิบแปด ศูนย์สาม สองห้าหกศูนย์ นะครับ วันนี้จะมาหลังฟุตบอล มาก่อนเดี๋ยวจะพลาดโอกาสไป ก็เรตติ้งของสู้บอลไทยไม่ได้ วันนี้เล่นดีครับ ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกด follow ให้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจรัวๆนะครับ แล้วก็ follow นะครับ follow ให้ลุงเต๋าด้วย เราจะได้ไม่พลาดกันในช่วงที่ลุงเต๋ามา เป็น อี พี สอง ไปแล้วนะครับ วันนี้ วันนี้พอดีมีแขกมาเยี่ยมเยียน สาวสวย เดี๋ยวสักพักคงได้โชว์ตัว เมื่อกี้ก็นั่งดูบอลไปแล้ว รอรอนะครับ รอรอ เอฟ ซี สักระยะเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะว่าดูบอลกันไปแล้ว อาจจะเศร้า เพราะวันนี้โดนไปสี่เม็ด แต่เล่นดีมากเลย บอลเราเล่นดีมาก รอครับ รอ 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 เอฟ ซี ขอบคุณทุกคน ทักทายกันมาใน inbox นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจรัวๆ อย่าลืม follow ให้ลุงเต๋าด้วยนะครับ วันนี้มีสาวสวยมา นี่ เห็นหรือยัง เห็นหรือยังจะซูมให้ดู <laughs> มาแล้วมาแล้ว
สนใจนะคะ ได้เลยนะคะ
น้องเปิ้ล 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 น้องเปิ้ลเมืองประชา นะครับ นี่คนสวยมา ถ้าถ้าวันนี้ เอฟ ซี มาเยอะ น้องเปิ้ลก็จะมาอีกพรุ่งนี้
โอเค
<laughs> มีเพลงให้ด้วย นี่ไง นี่ไง ยอดถล่มทลายแน่วันนี้
โอเคค่ะ
<laughs> นี่นี่ วันนี้ที่ขายดีเพราะอย่างนี้แหละครับ <laughs> บ๊ายบาย เดี๋ยวเข้ามาใหม่ เดี๋ยวเข้ามาใหม่ เดี๋ยวรอรอรอ เอฟ ซี หัวใจมาก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง กดพลาดหรือเปล่าเนาะวันนี้ รอสักเปิด เห็นไหมเห็นไหมเปิ้ลลองเข้าไปดูได้เห็นไหม
แล้ว
ถ้าเห็นแสดงว่าถูกต้องอยู่วันนี้กลัวมันจะไปแชร์ให้ที่บ้านมันก็เลย กลัว เอฟ ซี ไม่เห็นยังไงวันนี้ไปกด ไปกดไอ้ friend special ไว้ สักเปิดสักเปิด เพิ่งมาครับเพิ่งเลิกงานมาแล้วก็ได้ดูบอลน้อยหนึ่ง แล้วก็ฟังในรถมา ฟังวิทยุมาไม่มีทีวีดู แล้วก็เล่นฟังเขาวิจารณ์ในในวิทยุก็ดีนะ เล่นเล่นดีทุกคน โอ้ยรอใครก็ไม่เห็นเลยวันนี้ แสดงว่าเศร้าเศร้ากับบอล ไม่มีหัวใจมาเลยวันนี้ ไม่มีไลค์ไม่มีหัวใจแต่อย่าลืมกด follow ไว้ลุงเต๋านะครับ เดี๋ยวมามาในวัน ต่อไปจะได้ไม่พลาดกัน inbox นะครับ inbox เข้ามามีสินค้ามีบูธใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวจะได้คุยคุยกันจอยจอยลองลองเปิดดูดิว่ามันมันไปใน
เอาไปเลย
public ไหม
ไม่แต่ว่าก็มาของจอยนะ
ก็ของจอยมาอยู่แล้วเพราะพี่แชร์มาที่จอยไง
น่ะคนเดียวอีกไม่ใช่เหรอ มาแล้วอ่ะอ๋อไม่ใช่เพราะเปิ้ลเป็นเพื่อนพี่เนี่ยเห็นไหม ใช่ป่ะ
ไม่ไปไปดูที่ของพี่นะ
นั่น โอเคอันนี้ลง
แสดงว่า เอฟ ซี เรา หาย
ก็พี่ไม่ได้พี่พับผิดไง
โอเคโอเคหยุดหยุดก่อนวันนี้ จะให้ให้ดูสาวๆอีกรอบหนึ่ง ให้ดูสาวๆอีกรอบหนึ่ง
สาวสาว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาอีก
พูดขึ้นแต่ละภาพ
พรุ่งนี้จะมาอีก โอเควันนี้คง
มีไหมมีเข้ามายัง
คงคงจบกันมีก็มีแต่จิตานันเข้ามา
ไม่ใช่แล้วงั้นไม่ใช่
โอเค วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี่ไม่ใช่ว่าผิดแล้วไงพี่ผิด